ผู้ชายวัยทองอย่าเผลอทำแบบนี้มิฉะนั้นอาจได้เจอหน้าบรรพบุรุษเร็วขึ้นนะครับท่านทั้งหลายพอได้ยินชื่อเรื่องนี้แล้วหลายคนคงตกใจแต่เชื่อผมเถอะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยผู้ชายอย่างเราพอเข้าสู่วัยบั้นปลายชีวิตบางคนก็บอกว่าแก่แล้วควรงดทุกอย่างจะดีกว่ากลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแต่บางคนก็ผายไหล่พึงบอกว่าความปรารถนาไม่มีอายุตราบใดที่ยังมีแรงก็ลุยให้สุดยอมรับใช่ไหมครับ จริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายพูดก็ไม่ผิดแต่ความผิดพลาดอยู่ที่การที่เราประมาทเรื่องสุขภาพประมาทเรื่องอายุเพราะเรื่องบนเตียงในวัยสูงอายุนั้นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยกลับช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและจิตใจผ่อนคลายมากขึ้นด้วยซ้ำแต่จงระวังหากเรามีเพศสัมพันธ์แบบหักโหมคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงเหมือนตอนอายุสี่สิบราคาที่ต้องจ่ายบางครั้งอาจเป็นถึงชีวิตของเราเลยนะครับฟังดูน่าขนลุกหน่อยๆแต่มันคือความจริงผู้ชายหลายคนยังคงคิดว่าถ้าตายบนนอกภรรยาก็ถือว่าสมปรารถนาแล้วฟังดูเท่ดีแต่ถามจริงๆนะครับการทิ้งภรรยาและลูกไอ ห่อเจ็บปวดไปตลอดชีวิตมันคุ้มค่าไหม สรุปแล้วการมีเพศสัมพันธ์แบบไหนที่ทำให้หลายคนจากไปอย่างกระทันหันในอ้อมแขนของภรรยาและจะทำอย่างไรให้เรายังคงรักษาความเป็นชายไว้ได้แต่ปลอดภัยและยืนยาวขึ้น ผมจะเล่ารายละเอียดให้ท่านฟังในวิดีโอนี้อ้อก่อนเข้าเรื่องหลักท่านใดเห็นว่าการแบ่งปันแบบนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องจิตวิทยาผู้หญิงเพื่อที่ทุกวันเราจะได้มีที่กลับมาฟังเรื่องราวที่เป็นจริงบทเรียนที่เป็นจริงดูแลสุขภาพดูแลความสัมพันธ์และรักษาความเป็นชายไว้อย่างสมบูรณ์ในวัยบั้นปลายชีวิตภาวะที่เรียกว่าทับระดู ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวท่านทั้งหลายได้ยินคำว่าทับระดูและคงมีไม่น้อยที่คิดว่าเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านหลอกให้กลัวเล่นๆแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นสถานการณ์ทางการแพทย์ที่มีอยู่จร อิงอันตรายยิ่งกว่าโรคหลอดเลือดสมองและในชีวิตจริงมักจะเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่เราคิดว่ามีความสุขที่สุดผมยังจำได้ว่ามีผู้ป่วยรายหนึ่งอายุมากกว่าหกสิบปีร่างกายแข็งแรงทุกวันจะนั่งรถไปตลาดทำสวนใครๆก็บอกว่าท่านดูดีมากแต่หลังจากมีอะไรกับภรรยาเพียงครั้งเดียวท่านก็ล้มลงหายใจหอบนิ่งไปเลยครอบครัวคิดว่า หาเป็นโรคหลอดเลือดสมองจึงพาไปโรงพยาบาลแพทย์สรุปว่าเป็นทับระดูหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจทันทีระหว่างมีเพศสัมพันธ์ฟังแล้วขนลุกเลยครับเชื่อผมเถอะครับในประเทศไทยแต่ละปีก็ยังมีรายงานหลายร้อยกรณีไม่มากเมื่อเทียบกับโรคอื่นๆแต่สิ่งที่น่ากลัวคือมันฆ่าได้เร็วโอกาสรอดชีวิตต่ำมากหากรักษาไม่ทันท่วงทีพูดง่ายๆคือกำลังตื่นเต้นหัวใจกำลังเต้นแรงอยู่ๆก็เต้นผิดจังหวะแล้วก็หยุดไปเลยคนที่กำลังหน้าแดงๆอยู่ๆก็ซีดเผือดเหงื่อออกเย็นเฉียบหมดสติไปเพียงแค่ สามถึงห้า นาทีที่ไม่หายใจสมองก็เสียหายจนช่วยไม่ไหว แล้วเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายขึ้นโรคหลอดเลือดสมองมักจะมีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเช่นปากเบี้ยวพูดไม่ชัดกล้ามเนื้อหัวใจตายมักจะมีอาการเจ็บหน้าอกรัดแน่นเป็นเวลานานส่วนทับระดูนั้นไม่มีสัญญาณเตือนมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนฟ้าผ่าจากความสุขที่สุดก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมทิ้งภรรยาและลูกไว้ในความตกใจแล ภาพฝังใจไปตลอดชีวิตยอมรับไหมครับว่าฟังแล้วเสียวสันหลังแต่ที่น่าเศร้าคือผู้ชายหลายคนกลับประมาทบางคนคิดว่าถ้าตายตอนนั้นก็ถือว่าสมปรารถนาแล้วฟังดูเป็นลูกผู้ชายดีแต่ผมถามจริงๆเถอะครับความสมปรารถนานั้นจะชดเชยความเจ็บปวดของภรรยาและลูกได้ไหม ผู้ชายมีศักดิ์ศรีแต่ก็ต้องรู้จักรักคนในครอบครัวของตนเองด้วย ดังนั้นบทเรียนที่ได้คือทับระดูไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์มันเป็นโรคที่มีอยู่จริงและสามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์หากเราเข้าใจร่างกายของเราอย่างถ่องแท้และรู้วิธีปรับการมีเพศสัมพันธ์ให้เหมาะสมกับวัยลองคิดดูสิครับว่าทำไมคนหนุ่มสาวถึงไม่ค่อยเป็นแต่คนสูงอายุกลับเป็นง่ายกว่า คำตอบอยู่ที่หัวใจและหลอดเลือดของเราเองต่อไปผมจะเล่ารายละเอียดให้ท่านฟังเพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่าควรระวังตรงไหนเป็นพิเศษทำไมวัยชราจึงติดกับดักมัจจุราชง่ายกว่าท่านทั้งหลายทราบไหมครับว่าการมีเพศสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ในวัยหนุ่มสาวแทบจะไม่เคยเป็นทับระดูเลยพอเข้าสู่วัยบั้นปลายความเสี่ยงกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ง่ายๆเลยหัวใจของคนหนุ่มสาวก็เหมือนเครื่องสูบน้ำใหม่หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นหดตัวและขยายตัวได้ดีทนทานต่อแรงดันสูงแต่เมื่อเราแก่ตัวลงหัวใจก็เหมือนเครื่องจักรเก่าสูบฉีดอ่อนแรงลงหลอดเลือดแข็งตัวเหมือนท่อน้ำที่ใช้มานานมีตะกรันเกาะการไหลเวียนของเลือดทำได้ยากขึ้นเมื่อมีเพศสัมพันธ์ฮอร์โมนจะทำให้หัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงขึ้นเลือดจะไหลไปรวมกันที่ส่วนล่างและสมองจะขาดออกซิเจนเพียงแค่เกิดการทำงานหนักเกินไปอย่างกระทันหันหัวใจก็เต้นผิดจังหวะหยุดเต้นฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ ผมเคยเจอผู้ป่วยสูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีมีภาวะความดันโลหิตสูงแต่คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงหยุดยาอยากพิสูจน์ให้ภรรยาเห็นว่ายังฟิตอยู่ผลลัพธ์คือเพิ่งเริ่มกิจกรรมไปได้ไม่กี่นาทีก็ล้มลงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนั้นสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์หากท่านยอมฟังร่างกายของตนเองมีสามสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะประสบกับสถานการณ์อันตรายมากขึ้นประการแรกการไม่มีเพศสัมพันธ์เป็นเวลานานร่างกายจะสูญเสียความคุ้นเคยอยู่ๆก็กระตือรือร้นอยากลองกลับไปเหมือนเดิม แต่หัวใจและหลอดเลือดกลับไม่เหมือนเดิมแล้วประการ นี่สองความเป็นชายไม่ยอมรับว่าตนเองอ่อนแอพยายามฝืนพยายามพิสูจน์ความเป็นชายแต่ยิ่งฝืนก็ยิ่งเปราะบางประการที่สามโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจสิ่งเหล่านี้ทำให้หัวใจเหนื่อยล้าอยู่แล้วพอมาเจอกับแรงดันที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันก็จบเห่เลยสิ่งที่อันตรายคือผู้ชายค่ะ หลายคนมองแค่รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเดินได้ยังคงทำสวนได้คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงแต่กำลังที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับกำลังที่ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์บางท่านยังประมาทไม่สนใจอาการวิงเวียนศีรษะหายใจลำบากเล็กน้อยจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวพูดตามตรงความปรารถนาไม่ใช่เรื่องเลวร้ายในทุกวัยก็สามารถมีความสุขบนเตียงได้แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเองยังหนุ่มแน่นไม่สนใจขีดจำกัดของร่างกายบางครั้งราคาที่ต้องจ่ายอาจเป็นถึงชีวิตเชื่อผมเถอะครับมันไม่คุ้มค่าเลย ดังนั้นจึงต้องตั้งคำถามว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบไหนที่ทำให้ความเสี่ยงของทับระดูเกิดขึ้นเร็วที่สุด คำตอบผมจะแบ่งปันให้ฟังทันทีหลังจากนี้ทุกท่านอย่าลืมฟังให้จบนะครับมิฉะนั้นอาจเสียใจภายหลังได้ข้อผิดพลาดร้ายแรงในการมีเพศสัมพันธ์ในวัยชราท่านทั้งหลายครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่เราไม่มีแรงที่จะรักแล้วแต่เป็นการที่เรายังคงหลงใหลในการรักที่ผิดวิธีผู้ชายหลายคนยังคิดว่าตัวเองยังฟิตยังแข็งแรงดีแล้วก็มองข้ามหลักการพื้นฐานบางอย่างและความผิดพลาดเหล่านี้แหละที่เป็นดาบคมที่ฆ่าคนผมจะเล่าให้ท่านฟังเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับมิฉะนั้นจะเสียใจภายหลังข้อผิดพลาดแรกเพิ่งทานอาหารอิ่มเพิ่งดื่มเหล้าซะ แรกก็รีบมีเพศสัมพันธ์ท้องตอนนั้นยังต้องย่อยอาหารหัวใจก็ต้องสูบฉีดเลือดเป็นสองเท่าให้กระเพาะอาหารพอเติมเหล้าเข้าไปอีก สองสาม แก้วหลอดเลือดก็จะขยายตัวความดันโลหิตขึ้นลงไม่สม่ำเสมอแต่ผู้ชายหลายคนก็ยังรีบร้อนที่จะเริ่มกิจกรรมระวังจะล้มลงกลางคันนะครับผมเคยเจอชายสูงวัยคนหนึ่งอายุเกินหกสิบปีทุกคืนจ้ะ พอดื่มเหล้าก่อนนอนวันหนึ่งระหว่างกิจกรรมท่านรู้สึกหัวใจเต้นรัวเหงื่อออกท่วมตัวโชคดีที่หยุดได้ทันไม่อย่างนั้นคงเป็นข่าวเศร้าในหมู่บ้านข้อผิดพลาดที่สองเพิ่งออกแรงหนักเพิ่งออกกำลังกายเสร็จก็ลองทดสอบกำลังในวัยหนุ่มสาวจะฟื้นตัวเร็ว แต่ในวัยชราแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากใช้จอบพรวนดินแบกของหนักหรือวิ่งจ็อกกิ้งมาทั้งวันหัวใจเหนื่อยแล้วมันต้องการพักผ่อนไม่ใช่รับการกระตุ้นอย่างกระทันหันเพิ่มเติมแต่ผู้ชายหลายคนก็ยังพยายามคิดว่าตัวเองแข็งแรงผลลัพธ์ก็ไม่ต้องพูดถึงหัวใจทำงานหนักเกินไปจัง ว่าเต้นผิดปกติวิงเวียนศีรษะล้มคว่ำข้อผิดพลาดที่สามพยายามยืดเวลาให้นานที่สุดนี่เป็นอาการของความหยิ่งในศักดิ์ศรีโดยทั่วไปผู้ชายหลายคนคิดว่าเวลาเป็นตัววัดความเป็นชายยิ่งนานยิ่งคิดว่าตัวเองเก่งกาจแต่ในความเป็นจริงยิ่งยืดเวลานานเท่าไหร่ร่างกายก็ยิ่งอ่อนเพลียหัวใจก็ยิ่งเต้นผิดจังหวะได้ง่ายผมมี ผู้ป่วยคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมพยายามรักษาฟอร์มเกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็เป็นลมไปเลยภรรยาต้องเรียกรถพยาบาลพอหมออธิบายให้ฟังถึงได้รู้ว่าวัยนี้ต้องพอประมาณไม่ใช่แข่งมาราธอนข้อผิดพลาดที่สี่เลือกท่าทางที่ใช้แรงมากเกินไปกดทับหน้าอกผู้ชายหลายคนยังคงรักษานิสัยตอนหนุ่มๆเลือกท่าที่ยากพับตัวกดทับหน้าอกท่าทางเหล่านี้ทำให้ปอดและหัวใจถูกบีบหายใจลำบากขาดออกซิเจนในขณะที่เพียงแค่เปลี่ยนเป็นท่านอนตะแคงกอดกันเบาๆก็สบายและปลอดภัยทั้งยังช่วยให้ความรักสมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วยซ้ำข้อผิดผิดสุด และอันตรายที่สุดคือการใช้ยาปลุกแซกอย่างไม่ถูกต้องนี่แหละคือยาพิษของแท้ผมเคยเห็นชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีฟังเพื่อนบอกต่อๆกันมาว่าให้กินยาเม็ดสีฟ้าที่ซื้อจากตลาดมาครึ่งเม็ดยังไม่ทันได้มีความสุขเท่าไหร่หัวใจก็เต้นผิดปกติหน้าซีดเผือดล้มลงแพทย์วินิจฉัยว่าหัวใจหยุดเต้นเนื่องจากผลข้างเคียง โชคดีที่ช่วยไว้ได้แต่ก็มีผลข้างเคียงที่รุนแรงนั่นแหละครับคิดว่าเป็นยาวิเศษที่ไหนได้กลายเป็นยาพิษพูดไปแล้วก็ต้องพูดกลับไว้บั้นปลายการรักผิดวิธีคือการฝืนกำลังวิ่งตามศักดิ์ศรีการรักที่ถูกต้องคือการรู้จักฟังร่างกายเบาๆพอประมาณเพลิดเพลินกับการผูกพันด้านหนึ่งคือความเหนื่อยล้าอันตรายอีกด้านหนึ่งคือความสงบสุขความสุขท่านทั้งหลายจะเลือกทางไหนครับ และพูดตามตรงสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดที่ผมเห็นไม่ใช่การที่ร่างกายอ่อนแอลงแต่เป็นศักดิ์ศรีของผู้ชายผู้ชายหลายคนรู้ว่าตัวเองไม่มีแรงพอแล้วแต่ก็ยังพยายามและช่วงเวลาที่พยายามนี่แหละคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากที่สุดถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นจริงๆในช่วงเวลาส่วนตัวนั้นภรรยาเราควรทำอย่างไร ท่านทั้งหลายทราบไหมครับ คำตอบสำคัญอย่างยิ่งผมจะแบ่งปันรายละเอียดในส่วนถัดไปท่านทั้งหลายอย่าลืมติดตามนะครับเพราะบางครั้งแค่สามนาทีเท่านั้นมันคือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายหากโชคร้ายเกิดทับระดูขึ้นสามนาทีทองช่วยชีวิตลองจินตนาการดูสิครับว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาส่วนตัวอยู่ๆสามีก็หน้าซีดเหงื่อออกเย็นเฉียบหายใจหอบแล้วก็ล้มลงตรงหน้าฉากแบบนั้นพูดตามตรงใครเห็นสักครั้งก็ติดตาไปตลอดชีวิตและสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือภรรยาหลายคนเพราะตกใจมากสับสนมากจึงจัดการผิดวิธีเอาแต่นั่งนวดลูบคลำเรียกร้องให้ในขณะที่นอ ถ้าทองผ่านไปทับระดูมักจะมาเร็วเหมือนฟ้าผ่าจากเริ่มมีอาการจนถึงหัวใจหยุดเต้นใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่เขาเรียกมันว่าการเสียชีวิตอย่างกระทันหันบนเตียงถ้าไม่ได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีโอกาสรอดชีวิตแทบจะไม่มีเลย ดังนั้นพี่น้องทุกคนต้องเตือนภรรยาและเตือนตัวเองด้วยว่าหากเกิดเหตุ กูการร้ายแรงขึ้นต้องทำสามสิ่งนี้ทันทีหนึ่งคือหยุดทุกอย่างจัดให้นอนหงายศีรษะอยู่ต่ำกว่าเท้าเพื่อให้เลือดไหลเวียนขึ้นสมองได้ง่ายขึ้นป้องกันสมองเสียหายตั้งแต่เนิ่นๆสองคือโทรเรียกรถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าทันทีอย่าอายเพื่อนบ้านอย่ากังวลเรื่องส่วนตัวการรักษาชีวิตไว้สำคัญที่สุดสามคือหากหัวใจหยุดเต้นหายใจอ่อนแรงหรือหยุดหายใจต้องปั๊มหัวใจทันทีวางมือสองข้างซ้อนกันกดแรงๆลงกลางหน้าอกลึกประมาณห้าเซนติเมตรด้วยจังหวะประมาณหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีหากรู้วิธีผายปอดก็ทำควบคู่ไปด้วยหากไม่รู้ก็ปั๊มหัวใจอย่างต่อ อันเนื่องเชื่อผมเถอะครับตอนนั้นไม่มีเรื่องกลัวว่าจะทำผิดเพราะหัวใจหยุดเต้นไปแล้วการไม่ทำอะไรเลยต่างหากคือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผมเคยเห็นภรรยาท่านหนึ่งตั้งสติได้ปั๊มหัวใจให้สามีเพียงไม่กี่นาที ก็สามารถดึงจังหวะการหายใจกลับมาได้ช่วยชีวิตไว้อย่างน่าอัศจรรย์ในขณะที่บางครอบครัวเพียงเพราะอาย นี่จะเรียกรถพยาบาลกังวลที่จะปกปิดเรื่องราวทำให้พลาดสามนาทีทองไปแล้วก็สูญเสียคนรักไปคิดแล้วก็เศร้าใจจริงๆครับ ดังนั้นพี่น้องเอ๋ยหากอยากรักษาสุขภาพและความสุขในวัยชราก็ไม่เพียงแค่ต้องรู้จักรักแต่ยังต้องรู้จักช่วยชีวิตด้วยการมีเพศสัมพันธ์ในวัยนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลไม่ใช่แค่กำลังกายนั่นแหละคือความเป็นชายที่แท้จริงแล้วนอกจากวิธีจัดการเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วจะทำอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์วิกฤตเหล่านั้นตั้งแต่แรก คำตอบอยู่ที่นิสัยเวลาและวิธีการมีเพศสัมพันธ์ผมจะแบ่งปันรายละเอียดให้ฟังทันทีหลังจากนี้เคล็ดลับการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยพอเหมาะและยังคงรักษาความเป็นชายไว้ได้เรียนท่านทั้งหลายครับมาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มขนลุกแล้วแต่ไม่ต้องกังวลครับไม่ใช่ว่าแก่แล้วจะต้องเลิกเรื่องนั้นไปทั้งหมดปัญหาคือเราต้องรู้วิธีว่าจะทำอย่างไรให้ยังคงรักษาความเป็นชายไว้ได้โดยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเหตุการณ์ร้ายแรงเชื่อผมเถอะครับแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆผลลัพธ์ก็แตกต่างกันทันทีประการแรกเลือกเวลาที่เหมาะสมอันตรายที่สุดคือช่วงเย็นหลังรับประทานอาหารอิ่มดื่มเหล้าตับไตกระเพาะอาหารกำลังทำงานอย่างหนักแต่เรากลับต้องการการวิ่งมาราธอนอีกครั้งก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายทางที่ดีคือช่วงเช้าต่างหากที่เป็นช่วงเวลาทองหลังจากนอนหลับมานานพอสมควรร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่หัวใจและหลอดเลือดคงที่จิตใจแจ่มใสหะ หลายคู่เปลี่ยนเวลาก็รู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เบาและปลอดภัยขึ้นมากประการที่สองต้องมีการ warm up เบาๆเสมออย่าหักโหมเหมือนตอนวัยรุ่นผู้สูงอายุต้องการการ warm up เหมือนก่อนออกกำลังกายการจับมือสักนิดพูดคุยกันเล็กน้อยการสัมผัสเบาๆนอกจากจะช่วยให้หัวใจคุ้นเคยกับจังหวะที่เร็วขึ้นแล้วยังสร้างความรู้สึกผูกพันอีกด้วยผู้ชายหลายคนมองข้ามส่วนนี้ผลลัพธ์คือหัวใจเต้นไม่ไหวต้องหยุดกลางคันทั้งคู่ก็รู้สึกผิดหวังประการที่สามท่าทางที่พอเหมาะหลีกเลี่ยงท่าทางที่ต้องพับตัวกดทับหน้าอกซึ่งใช้แรงมากวะ เยนี้ปอดและหัวใจอ่อนแอลงแล้วการทำเช่นนั้นจะทำให้หายใจลำบากขาดออกซิเจนท่าที่เหมาะสมคือนอนตะแคงกอดกันเบาๆทั้งโรแมนติกและปลอดภัยคุณยายท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าตั้งแต่สามีภรรยาเปลี่ยนท่าทางสามีก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยอีกเลยส่วนตัวฉันก็รู้สึกได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้นฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจประกา และที่สี่ระยะเวลาที่เหมาะสมผู้ชายหลายคนอยากยืดเวลาให้นานคิดว่าแบบนั้นถึงจะพิสูจน์ความเป็นชายได้แต่ในความเป็นจริงยิ่งยืดเวลานานเท่าไหร่ก็ยิ่งทำลายหัวใจวัยนี้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับส่วนหลักก็เพียงพอแล้วอย่าคิดว่านี่คือการแข่งขันแต่ให้เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณยอมรับไหมครับประการที่ห้าฟังเสียงร่างกายของคู่ชีวิตผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอาจมีอาการแห้งเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ถ้าไม่ละเอียดอ่อนไม่แบ่งปันภรรยาจะเริ่มกลัวและหลีกเลี่ยงในขณะที่เพียงแค่เพิ่มช่วงห่มโรงให้ใน หานอขึ้นใช้เจลหล่อลื่นหรือว่านหางจระเข้เป็นสารหล่อลื่นตามธรรมชาติทุกอย่างก็จะเบาลงสบายขึ้นความสัมพันธ์ของสามีภรรยาก็จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสุดท้ายอย่าปล่อยให้ศักดิ์ศรีนำทางผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชายจริงๆไม่ใช่คนที่ฝืนตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าฉันยังแข็งแรงมากแต่คือคนที่รู้จักรักอย่างถูกวิธีพอเหมาะปลอดภัยและรักษาสุขให้ยืนยาวบางครั้งแค่การกอดการกระซิบกระซาบก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจอบอุ่นได้แล้วมากกว่าการฝืนตัวเองจนหมดแรงครึ่งชั่วโมงพูดอย่างเป็นธรรมการรักผิดวิธีคือการวิ่งตามพละกำลังตามอัตราแล้วก็ได้รับอันตรายการรักที่ถูกต้องคือการรับฟังซึ่งกันและกันปรับให้เหมาะสมเพื่อให้ทั้งปลอดภัยและมีความสุขในวัยบั้นปลายสิ่งสำคัญไม่ใช่การพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นแต่เป็นการรักษาสายสัมพันธ์ที่สงบสุขให้แก่คนสองคนแต่เพื่อให้เปลวไฟนั้นลุกโชนไปได้ยาวนานนอกจากวิธีการมีเพศสัมพันธ์ที่เหมาะสมแล้วเรายังต้องก่อ หารักเคล็ดลับพิเศษในการบำรุงสุขภาพจากหลักฐานเพื่อรักษาเปลวไฟให้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งยาปลุกแซกท่านทั้งหลายครับมาถึงวัยนี้หลายคนก็ยังอยากพิสูจน์ความเป็นชายเห็นเพื่อนฝูงบอกต่อๆกันมาเรื่องยาเม็ดสีเขียวสีแดงก็อยากลองบ้างแต่เชื่อผมเถอะครับว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ต่างอะไรกับดาบสองคมบางทีเพิ่งจะมีความสุขใด ห่อไม่เท่าไหร่ก็ล้มลงไปแล้วทิ้งผลข้างเคียงที่รุนแรงไว้ ดังนั้นถ้าอยากรักษาเปลวไฟให้ยาวนานอย่าคาดหวังพึ่งยาสิ่งที่จำเป็นคือสุขภาพพื้นฐานและวิถีชีวิตประการแรกออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอะไรแค่เดินเบาๆทุกวันฝึกโยคะหรือชี่กงสักสองสามท่าก็ได้ใครอยากจะส่วนตัวหน่อยก็ฝึกเคเกลแค่ไม่กี่นาทีแต่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายรักษาความมั่นใจเพิ่มการทำสมาธิหายใจเข้าลึกๆจิตใจสงบหัวใจและหลอดเลือดคงที่การนอนหลับก็ดีขึ้นด้วยประการที่สองกินอาหารให้ฉลาดแทนที่จะหายาให้หาจากมื้ออาหารปลาที่มีไขมันดีเช่นแซลมอนปลาทูอาหารทะเลเช่นหอยนางรมถั่วต่างๆเช่นเมล็ดฟักทองผลไม้เช่นทับทิมอะโวคาโดผักใบเขียวล้วนอุดมไปด้วยสารอาหารช่วยให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนธรรมชาติบำรุงระบบสืบพันธุ์ในวัยชราในทางกลับกันให้จำกัดเบียร์เหล้าบุหรี่ไขมันสัตว์ของหวาน สิ่งเหล่านี้ล้วนทำลายหัวใจและหลอดเลือดทำให้เราอ่อนแอลงเร็วขึ้นประการที่สามรักษาสุขภาพการนอนหลับและจิตใจเมื่อแก่ตัวลงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอคือยาที่ล้ำค่าที่สุดเพิ่มจิตใจที่สงบวิถีชีวิตที่ช้าลงร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นจิตใจก็มีความสุขมากขึ้นเรื่องบนเตียงก็จะเบาลงด้วยสรุปแล้วความสุขในวัยบั้นปลายไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งหรือระยะเวลาที่ยาวนานเท่าไหร่แต่อยู่ที่ความใกล้ชิดความเอาใจใส่การจับมือการกระซิบกระซาบสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้หัวใจอบอุ่นไปได้นาน ดังนั้นพี่น้องทุกคนต่อ ต้องจำไว้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ในวัยชราไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ความเป็นชายแต่เพื่อรักษาสายสัมพันธ์ที่สงบสุขและเดินเคียงข้างคู่ชีวิตนั่นแหละคือความเป็นชายที่แท้จริงท่านทั้งหลายครับตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ผมได้พาพวกท่านไปสำรวจเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องราวอันน่าเศร้าเกี่ยวกับทัพระดูไปจนถึงสาเหตุที่ผู้ สูงอายุมีแนวโน้มที่จะเป็นง่ายข้อผิดพลาดร้ายแรงที่ต้องหลีกเลี่ยงวิธีจัดการเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นไปจนถึงเคล็ดลับการรักอย่างถูกวิธีและการรักษาเปลวไฟให้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งยาข้อความที่ผมต้องการย้ำคือชัดเจนมากผู้สูงอายุอย่าเผลอมีเพศสัมพันธ์แบบมักง่ายมิฉะนั้นอาจได้เจอหน้าบรรพบุรุษเร็วขึ้นแต่ก็อย่าคิดว่าแก่แล้วจะต้องเลิกทุกอย่างไปซะหมดยังสามารถรักได้ยังสามารถมีความสุขได้เพียงแค่ต้องรู้วิธีการมีเพศสัมพันธ์ในวัยชราไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นแต่เพื่อรักษาสายสัมพันธ์เพื่อให้รู้ว่าค่างกายเรายังคงมีคนเคียงข้างรับฟังรักกันแค่นั้นเองยอมรับใช่ไหมครับ หากท่านเห็นว่าการแบ่งปันนี้เป็นประโยชน์ท่านทั้งหลายอย่าลืมกดติดตามช่องจิตวิทยาผู้หญิงนะครับไม่ใช่เพื่อผมแต่เพื่อตัวท่านเองเพื่อที่ทุกวันจะได้มีที่ตวนใจและเป็นเพื่อนร่วมทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีมีความสุขและรักษาความเป็นชายไว้อย่างสมบูรณ์ในวัยบั้นปลายชีวิต